สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาเที่ยง เที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดนาทีครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับมาเบิ่งพยากรณ์อากาศของมื้อนี้ครับว่าเป็นจังไดเนาะ นะครับ ตอนนี้พายุทกซุรีนะครับเห็นบ่พี่น้องนี่กำลังหมุนติ้วๆอยู่นี่ครับนี่ กำลังจะเข้าไปส่วนของ อ่า อ่า เองพี่น้องครับเฉียนโจวเนาะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะประมาณนี้ครับ อ่าครับนี่ตอนนี้กำลังสิขึ้นฝั่งเลยพี่น้องอยู่ใต้ใต้ ทางกับใต้ใต้ทางไต้หวันนะครับ กะดึงมวลอากาศบ้านเฮาไปได้ บ้างอยู่พี่น้องแต่กะ เบิ่งแล้วก็บ่เยอะปานใดเนาะเบิ่งแล้วลักษณะเพราะว่ามันอยู่ไกลกันเติบอยู่เนาะนะครับ อาจสิได้รับผลกระทบบ้างอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าในโซนใดแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้มันมันมัน มันก็ไกลเฮาอยู่เนาะพี่น้องครับ ในโซนของ อ่าทางประเทศไทยนะครับ กับพายุ ทกซุรีเนาะพี่น้องเนาะทกซุรีตอนนี้ขึ้นฝั่งน่ะ น่าจะในช่วงเดี๋ยวในวันนี้วันศุกร์มันว่าพี่น้อง เดี๋ยวเราขยับเวลาไปเบิ่งว่า มันสิขึ้นอ๋อมันเอียงไปคักอยู่เด่นพี่น้อง ตอนแรกว่าสิมาขึ้นนี่เนาะที่เขาพยากรณ์ไว้นี่เห็นบ่ ตอนแรกว่าสิขึ้นตรงนี้เด้ นะครับบัดนี้มันเอียงไปพุ่นเลยครับเอียงไปเชียนโจวนะ เฉียนโจวเนาะประมาณนี้เนาะ เออเอียงไปคักก็เมื่อวานอยู่ครับลักษณะการพยากรณ์แสดงการแสดงว่าการพยากรณ์ก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่ครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ครับตัวนี้ไปครับตัวนี้มาเนี่ยนี่ยังบ่แล้วอยู่เด้พี่น้อง ตัวทกซุรี่ไปครับอีกตัวนึงมาครับเฮาบอกว่าถ้าตัวทกซุรี่ไปตัวนี้สิเข้ามามีความรุนแรงบ่ครับ ในวันศุกร์นะครับนะครับเข้าไปแล้วเนาะขึ้นไปแล้วครับส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ พายุตัวใหม่นี่เอาแห้งขึ้นตัวละพี่น้องครับวันอาทิตย์ แห้งขึ้นเรื่อยๆไหมแต่ว่า บ่ได้ผ่านมาทาง อ่านี่ดอกครับแห้งขึ้นแต่แห้งอยู่ในกลางทะเลพุ่นครับนะครับจนฮอดวันจันทร์ วันอังคารนะครับ พูนเข้าไต่ทางญี่ปุ่นเนาะโตเกียวครับ อืมไปเข้าทางพุ่นครับพี่น้องครับ แล้ววนเข้ามาเสยนะพี่น้องลักษณะวนเข้ามาทางเซี่ยงไฮ้ นะครับ อ๋อวนขึ้นเซี่ยงไฮ้แล้วก็ อ่อนลงแล้วเนาะพี่น้องในวันพุธที่สองครับ ตามที่เบิ่งนะครับ อันนี้คือลูกใหม่แล้วก็มีลูกเล็กๆอีกหน่อยตามมานะครับอันนี้ก็ขึ้นฝั่งแล้วก็ โอ้บ่อ่อนพี่น้องขึ้นฝั่งนี่เพิ่นยังแห้งอยู่เด้นี่แสดงว่าเพิ่นนี่คักแห้งเติมนะครับ นั่นหมายถึงว่าช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องจนฮอดวันที่ สองพุ่นเด้อพี่น้องเนาะนะครับอ่ะเฮามาเบิ่งกันพี่น้องครับ ผมขออนุญาตปักหมุดในพื้นที่แถวบ้านผมแล้วกันเนาะ มา โซนบ้านผมเป็นไงพี่น้องนะครับขอนแก่นนะครับ นี่ขอนแก่นครับ ขอนแก่นถ้าเป็นวันศุกร์ อ่าลักษณะฝน ว่าบ่มีก็ได้นะพี่น้องหกโมงมีน้อยๆจังซี่ครับวันเสาร์ มีหกโมงทุ่มหนึ่ง ถึงสี่ทุ่มก็ เหมือนจะบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนวันอาทิตย์ครับ มีโอกาสเกิดสูงมากครับวันอาทิตย์มีโอกาสเกิดฝน ในช่วงบ่ายโมงไปหาทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับจังมื้อนี้ก็ นั่งถาเบิ่งอยู่เด้ก็ก็บ่มีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็บ่มีฝนครับ เหมือนจะช่วงนึงนิดเดียวเองแล้วก็หายไปครับแต่ก็บ่แน่นะครับในตัวเมืองอาจสิตกเนาะ แต่ผมอยู่ในโซนของ มาทางบ้านฝางไหมครับบ่บ่ตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับขออนุญาตปักหมุดเพิ่มเติมนะครับโซนนี้ครับ ออกจากขอนแก่นมานี่ นะครับ ขออนุญาตปักหมุดไว้เนาะนะครับเดี๋ยวพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันนะครับปักหมุดก็ได้ก็ต้อง อ่า นี่พี่น้องปักธงแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า แต่ละ อ่าเขาเรียกว่าแต่ละหม่องเป็นไงเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่มื้อนี้ลมแปลกๆเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งทางลมบ่ ลมบ่คือเก่าเลยครับนี่นี่ ลมพัดจากนี่ เข้า ชุมพรพี่น้อง แล้วก็เอียงขึ้นไปเลยพี่น้องลักษณะของปกติมันที่พัดมาแบบนี้นะครับ ผ่านชุมพรมาแล้วก็มาทางพนมเปญเนาะบัดนี้มันเข้าเข้าชุมพรแล้วแบบเฉียงๆเหนือขึ้นไปครับ ทางตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นไปแล้วก็ไปเลยแบบนี้น่าสิ มีฝน นะครับมีลักษณะของลมแห้งนะครับพี่น้องครับลมแห้งเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งจักหน่อยครับในเรื่องของเรดาร์อากาศครับเป็นไงครับ ก็ขออนุญาตย้อนไปเบิ่งนิดนึงครับว่า ในช่วงหกโมงแลงนี่มีความเคลื่อนไหวแบบใดในเรื่องของเมฆและฝนเนาะ อืมบ่มีเลยเด้อพี่น้องนั่น เบาบางมากครับเบาบางมากครับ โดยโดยส่วนใหญ่พี่น้อง โดยส่วนใหญ่ก็ที่ไปอยู่ทางเห็นบ่ ทางอ่าริมแม่น้ำโขงที่อยู่ทางประเทศลาวนะพี่น้องครับ สิไปมีเมฆคลุมอยู่โซนนั้นแล้วก็ทาง พี่น้องทางพนมเปญอยู่เนาะ ทางเวียดนามจังซี่พี่น้องเห็นว่าทางตอนใต้เนี่ยลงมาข้างนี้ นะครับมีเมฆนั่นแสดงว่าฝนที่ ฝนส่งสิมีอยู่ทางประเทศลาวนะครับพี่น้องครับ กัมพูชาแล้วก็เวียดนามพี่น้องทางไทยบ่เป็นไดครับพี่น้อง แล้วก็มามีอีกช่วงนึงอยู่ทางพม่าเด้อพี่น้องโซนนี้นะครับ แสดงว่าไทยเฮาบ่ปานใดครับเบิ่งเบิ่งจากตรงนี้แล้วนะครับถือว่าน้อยถือว่าน้อยครับ การเว้าได้ว่า ในช่วงเวลานี้เด้พี่น้องในช่วงเวลาหกโมงแลงมาฮอด เที่ยงคืนนะครับของวันที่ยี่สิบ เจ็ดมหา เช้าวันที่ยี่สิบแปดนะพี่น้องเนาะ เบิ่งในเรื่องของ อ่าดาวเทียมเบิ่งพี่น้อง ดาวเทียมก็ที่มองในเรื่องของฟ้าฝนเนาะ อ๋อ ทิศทางลมที่มันเปลี่ยนเนื่องจากว่าเมฆกลุ่มนี้นะครับ ลักษณะของเมฆนะครับลักษณะของเมฆเป็นแบบนี้นะครับ อืมอืมคุมอยู่ในพื้นที่ส่วนล่างเลยพี่น้องเห็นบ่กลุ่มเมฆมาขอนกันอยู่พี่กะ ฝนก็น่าสิตกอยู่แถวนี้ครับ ส่วนตกกลางของ อ่า ประเทศไทยเองก็ผ่านหลักๆผ่านไปทางเชียงใหม่เนาะ ส่วนหนึ่งอ่านี่เด้เห็นบ่พี่น้องกะมาทาง อีสานเฮาคือกันครับแต่ก็บ่ได้หลายภาพรวมๆก็คือ มีความ ครึ้มแล้วก็มีแดด นะครับมีแดดเป็นส่วนใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะหมดมื้อแล้วพี่น้อง บางแรงมานี่ก็สิครึ้มอยู่เพราะผมมีความรู้สึกเหมือนฝนจะตกอยู่พี่น้องนะครับช่วงแลงๆครับ ก็แสดงว่ากลุ่มเมฆก้อนนี้นี่เองนะครับ ในช่วง สามสี่ ทุ่ม ซึ่งตอนนี้ก็ เงียบๆพี่น้องบ่ตกดอกเนาะครับ เอามาเบิ่งลมจักหน่อยครับลมเป็นจั่งใดครับเพราะว่าเบิ่งจาก อ่าเขาเรียกว่าเบิ่งย้อนหลังนะครับเพื่อที่จะเอามาพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ ก็เห็นแล้วว่าโอกาสเกิดอ่ะมันมันมันบ่หลายปานใดพี่น้องครับ นี่ถ้าลมก็สิตามที่เห็นนะพี่น้องครับ พัดจากช่วงใต้ช่อง ส่วนของชุมพรนี่ขึ้นมาทางภาคตะวันออกพี่น้องครับ แล้วก็ผ่านมาทางตะวันออกเฉียงเหนือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับคือตะวันออกเฉียงเหนือ ที่นี่ กลับมาเบิ่ง ฝนและฟ้าผ่าเลยบ่พี่น้องขออนุญาตเบิ่งลมกันโชกจักหน่อยแหน่ นะครับ เพราะลมกันโชกมันเป็นตัวแปรเนี่ยครับว่าโอกาสเกิดฝนมีใดบ่นั่นเห็นบ่พี่น้อง ลมกันโชกมีหลายขึ้นเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ทางแม่สอดทางอุ้งผางอมก๋อยจังซี่โพชัยมุกดาหารนี่คือลมลมมีลมแห้งพี่น้อง ใต้สวนผึ้งลงมานะครับ จนมาฮอดประจวบคีรีขันธ์ครับ โอ้ดึกแล้วเป็นแอดมินกับส่งซีง่วงๆอยู่เลยพี่น้องสิตีหนึ่งแล้วไหมอีกแค่สี่นาทีเด้พี่น้องขออนุญาตเร่งมือนิดนึง นะครับ มื้อนี้อาจจะใส่เวลาเร็วขึ้นนะพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งฝ่าฝนฝ่าผ่าพี่น้อง ฝนฝ่าผ่าเป็นไงครับในช่วง เที่ยงคืนไปหาตีหนึ่งนี่พี่น้องครับนี่ไปกันเลยพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งเมฆพี่น้องเบิ่งการเคลื่อนที่ของเมฆ ถ้าลักษณะแบบนี้ก็ยังเป็นลักษณะ ท้องฟ้าโปร่งอยู่เด้อพี่น้องครับยังบ่ปานใดครับเอ้าเดี๋ยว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 เพิ่งพี่น้องครับ บ่แม่นเบิ่งผิดมาแต่ต้นแล้วติ เพราะว่า เฮาเลื่อนไปเบิ่งข้างหน้าไหมไปเลื่อนเลื่อนไปเบิ่งพายุไหมพี่น้อง เลื่อนไปเบิ่งพายุก็เลย ไปนำเพิ่นออดหลอดเลยบัดนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตย้อนมาเบิ่งนิดนึงครับมีความผิดพลาดบ่ บ่ผิดดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เมื่อกี้ที่เบิ่งนะครับผิดบ่เนาะเดี๋ยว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  บ่ผิดดอกนี่หกชั่วโมงที่แล้วคือเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดาวเทียมเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อ หกชั่วโมง นะครับแล้วก็เบิ่งหกชั่วโมงที่แล้วลักษณะเมฆ เป็นแบบใดพี่น้อง อ๋อบ่ผิดบ่ผิดพี่น้องยังเป็นรูปเก่าอยู่ครับ ส่วนลมก็คือเก่าครับ เอาลมอาจสิผิดพลาดอยู่ พี่น้องลมผิดพลาดอยู่ ลมผิดพลาดขออภัยขออภัย ลมผิดพลาดครับเพราะเพราะเฮา เฮามาเบิ่งตัวนี้ได้พี่น้องอ่าอ่าอ่านี่นี่นี่เฮามาเบิ่ง เฮามาเบิ่งเอ่อพายุลูกนี้พี่น้อง เนื่องจากตัวนี้สิขึ้นฝั่งแล้วเนาะผมก็เลยเลื่อนเพียเลื่อนมาฮอดวันอังคารจำได้บ่พี่น้องถ้าเบิ่งแต่ต้นคลิปเนาะ วันอังคารวันนี้ทิศทางลมมันเปลี่ยนครับบัดนี้ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าเอ๊ะแอดมินก็งงๆอยู่อ่าโอเค จูนจูนจูนพี่น้องกลับขึ้นมาแล้วกลับขึ้นมาแล้วยังงงนะแอดมินเด้อ แอดมินงงไปเมื่อกี้เอ้าทิศทางลมคือเปลี่ยนเห็นบ่พี่น้องถ้ากลับมาสู่ปกติในช่วงนี้ครับพี่น้องนะครับ โอเคเนาะแอดมินแอดมินแอดมินอ่าเขาเรียกว่าแอดมินเบอร์เองครับนี่ครับทิศทางลมออกมาแล้วนะครับ พัดจากชุมพรออกมาทางพนมเปญนี่แหละครับ แล้วก็ส่วนที่พัดจากทวายนะครับเข้ามาทาง อ่าท้องพระภูมิก็จังที่เข้ามาทางภาคอีสานแล้วก็ เฉียงขึ้นไปนิดๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาเป็นตามนี้ครับ ส่วนอื่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดแค่เรื่องลมเมื่อกี้ครับ เพราะอย่างว่าทีพอเข้ามาหาพอมาเข้ามาถึงช่วงฝนฟ้าผ่าปุ๊บ มันมีความผิดปกติตรงที่ว่าเอ้า อ่าตัว ตัววิ่งนี่ครับมันมาอยู่พี่ครับนี่ตัววิ่งมันอยู่พี่วันอังคารพี่ก็เลย แอดมินก็เลยงงเลยบัดนี้ครับเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับอ่า บัดนี้มาเริ่มกันไหมพี่น้องครับ แอดมินจูนแล้วล่ะครับตอนนี้เด็กเล็กน้อยอาจจะงงๆครับวันศุกร์ตีหนึ่งพี่น้องครับ ก็ยังอยู่โซน ทางเวียงจันทน์นะพี่น้องครับ นี่มีทางเวียงจันทน์ทางท่าแขกทางอย่างเนี่ย แต่ว่าเมิดแล้วล่ะครับพี่น้องสังเกตบ่แปดโมงเช้าวันศุกร์เมิดแล้วครับ สิบโมงก็ เป็นท้องฟ้าเปิดอยู่จนมาฮอด เที่ยงพี่น้องนี่แอดมินหยุดเวลาไว้เลยครับหยุดเวลาไว้ว่าช่วงเที่ยงหม่องใดมีโอกาสเกิดฝนครับหม่องเก่าแหละพี่น้องครับเห็นบ่นี่ แถวแถว อ่าแหลมงอบแถวแถวขลุงแถวแถวจันทบุรีนี่พี่น้องแหลมสิงห์แหลมงอบเนี่ยครับแต่ว่าลักษณะของฝนที่ไปก่อตัวอย่างชัดเจนนะครับอยู่ตรงบ้าน หนองคล้าพี่น้อง ทกสะท้อนนี่อย่างเมื่อกี้นี่ที่ แอดมินอ่านนี่ บ้านห้วยสะท้อนเออบ้านห้วยสะท้อนพี่น้องแต่ว่าพอเขามาปุ๊บตรงนี้คือเป็นหนองข่าแล้วพี่น้อง เนาะ เขาบอกว่าบ้านห้วยสะท้อนว่าซั่น ก็โอเคได้พี่น้องเด้อสีแดงนี่มีโอกาสฝนตกสูงมากนะครับส่วนโซนอื่นเป็นไงครับ เฮาก็ซูมเอาออกมาครับ นี่ กะสิเห็นในแต่ละส่วนขอนแก่นของแอดมินบ่บ่มีเลยพี่น้องครับ พี่โลกลมซักยังว่าครึ้มเนี่ยทางเหนือขึ้นไปก็ส่งสีครึมๆ อาจจะตก จริงจังแน่เออสิตกได้แน่ก็โอ่งผางนี่พี่น้องมีโอกาสตกเนาะแต่ว่าก็เบิ่ง เบิ่งบ่แม่นว่าเฮาเบิ่งนิ่งเด้พี่น้องถ้าจังซี่การเคลื่อนที่การกระจายตัวการรวมตัวของเมฆ มันหายไปเร็วก็โอกาสตกมันก็น้อยเด้พี่น้องเนาะนะครับส่วนทางใต้บ่ปานใดพี่น้องเงียบๆอยู่ นะครับ อ่ะเบิ่งให้ทั่วถึงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปตีอ่าที่บ่ายโมงบ่ายสามเอ้ยบ่ายโมงบ่ายสองครับ เริ่มหนาแน่นขึ้นครับหนาแน่นขึ้นที่กรุงเทพพี่น้องโซนนี้ครับ โซนสระแก้วนะพี่น้องครับโซนปราจีนบุรีนะครับฉะเชิงเทราพี่น้องเนาะ และตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ส่วนภาคเหนือนะครับ ก็เป็นครึมๆด้วยพี่น้องลักษณะนี้ขอใช้คำว่าครึมแล้วกันรวมถึงขอนแก่น แล้วก็ภาคอีสานเองหลายจังหลายจังหวัดก็ครึมๆครับ อาจสิมีตก ได้แน่นะครับอยู่ทางปากสั้นเนี่ยมันก็เป็นตะเข็บชายแดนระหว่างไทยลาวแล้วเนาะเห็นว่าพี่น้องครับก็ ตรงนี้ก็ ก็ไปตกทางบ้านเพิ่นเป็นส่วนใหญ่เนาะทางประเทศลาวครับพี่น้อง สี่โมงแลงครับ สี่โมงแลงเมฆก็โตจนฮอดสองทุ่ม ก็โตส่วนไหนครับ ส่วนที่ติดกับริมแม่น้ำโขงนะครับบ่ว่าที่เป็นอุบลราชธานีนะครับ ปากสั้นปากเซ่นะพี่น้องมุกดาหารนะครับท่าแขกนะครับ อุดรอ้าวอุดรได้ตัวหลักขอนแก่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเข้าอุดรเพราะว่ามันขึ้นมันจะเป็นลักษณะ อ่าล่มดันไปจากช่วงอุบลขึ้นไปทางมุกดาหารทางนครพนมนะครับทางหนองคายเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปทางหุ่นนะครับ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้าเป็นภาค เหนือก็จะมี เหนือพิโลกขึ้นไปเนี่ยครับพี่น้องอุตรดิตถ์ อ่าแพร่นะครับ แล้วก็ จังหวัดใดอีกครับอยู่อยู่แถวแพร่นี่ครับ จังหวัดน่านที่แถวนี้เนาะน่าที่มีแพร่น่าน นะครับแล้วก็ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเบิ่งจังหวัดก่อนเด้อพี่น้องครับ แถวนี้แหละครับขึ้นไปหาเชียงรายเนาะเชียงใหม่ส่งสีเบาบางนะครับเชียงใหม่มีนิดหน่อยพี่น้องครึ้มซื่อๆเนาะลักษณะ ที่เห็นนะครับเดี๋ยวพี่น้องจังเบิ่ง การเคลื่อนที่ของเมฆเด้อครับสำคัญมากครับสองทุ่มของวันศุกร์ เมฆเคลื่อนที่ไปไหนครับเคลื่อนที่ไปทางฝั่งลาวเป็นส่วนใหญ่เคลื่อนขึ้นนะครับ เคลื่อนแล้วก็ตกแห้งเลยนะครับในช่วงแม่น้ำโขงลาวเราไปพี่น้องครับฮอดหลวงพระบางพุ่นในช่วงตีสามตีสี่ครับแล้วก็ส่วนไทยก็เปื่อยออกครับ จนฮอดเช้าวันเสาร์นะครับเจ็ดโมงแปดโมงก็ยังบ่เห็นมีหยังครับ ยกเว้นว่าที่อยู่ทางจันทบุรีเนาะทางแหลมงอบทางแหลมหยังเนี่ยมีฝนอยู่ตลอดนะครับพี่น้องตลอด ช่วงเวลาที่แอดมินไล่เบิ่งนี่ครับ เขาเขาออกออกอยู่นี่ครับก็คือ ทางขลุงทางหยังเด้อพี่น้องทางตราด มีโอกาสเกิดฝนมากกว่าหมู่เด้อนะครับจนฮอดเที่ยงวันเสาร์ครับ จังละลักษณะจังสิครึ้ม กลับมาอีกเนาะพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งว่าหม่องใดที่ชัดเจนนะครับ บ่ายโมงบ่ายสองครับมีความชัดเจนอยู่หม่องใดครับมีความชัดเจนอยู่ทางท่าแขกพี่พี่น้องครับ เพี่ยทางบ้าน บ้านลาดทางบ้านสกลนครพี่น้องเนาะ แถวนี้ครับ ครับสกลนคร บางหว้าที่พี่น้องทางนี้พรเจริญจังซี่นะครับ เลาะตะเข็บชายแดนนั่นแหละพี่น้องครับแต่ว่าตกแห้งนี่นะที่เป็นบ้านนี่อย่างเดียวเขาอยากซุ่มไปเบิ่งนะ ทางบ้าน อ่า หาดท่วนพี่น้องบ้านดอนดูงสิพี่น้องอยู่แถวๆศรีสารคามเด้อพี่น้อง แถวตรงนี้ครับบ้านเล่าสีบ้านดงสิพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ฝนตกแน่นอนเนื่องจากไม่สีแดงชัดเจนครับ อ่าแอดมิน ขยับไปเบิ่งโซนอื่นนะครับ อันนี้คือโซนใกล้เคียงพี่น้องสังเกตเอาเด้อนะครับว่า เขตพรมแดนของพี่น้องอยู่หม่องใดนะครับจังหวัดอยู่หม่องใดนะครับเพราะว่าอาจสิบ่ได้ออกบอกหมดทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะครับพยายามเน้นแล้วนะครับว่าฝนคลุมทั่วพื้นที่ในช่วงเวลา บ่ายสามของวันเสาร์ครับน้องครับ เอ้ยบ่ายบ่ายบ่ายสามครับสี่โมงแลง ห้าโมงแลงครับพี่น้องทุ่มหนึ่ง โอ้พี่น้องเอ้ย อ้วนอัวอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง บ่ฮอดขอนแก่นสังเกตว่าพี่น้องแต่เหลือใจเนาะ เห็นบ่ เขาขอนแก่นนิดเดียว นิดเดียวเป็นบางคนอาจจะบ่ฮอดด้วยซ้ำครับเนาะพี่น้องแต่ว่าอุดรเพิ่นรับไปครับหนองคายสกลนครมุกดาหารนี่ หวดลงมาฮอดอุบลราชธานีร่วมกับ พี่น้องทางลาวเนาะเวียงจันทน์ปากสั้นท่าแขกปากเซ่นี่รับไปรับเต็มๆได้พี่น้อง มาตามแนวตะเข็บชายแดนเท่านั้นแหละครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งต่อไปครับ ว่าฝนช่วงไหนไปจังไหนพี่น้อง สามทุ่มของวันเสาร์ครับ สี่ทุ่มก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่พี่น้องเนาะแถวลุ่มแม่น้ำโขงตลอดแนวเวียงจันทน์ท่าแขกลงมาจนฮอดอุบลราชธานีคือเก่าพี่น้อง ตีสามตีสี่ของคืนวันอาทิตย์ครับ ตีห้าหกโมงเช้าเปิดออกครับพี่น้อง เริ่มเปิดออกในช่วง ตีห้าหกโมงแปดโมงนี่ก็บ่มีหยังครับท้องฟ้าโปร่งมีแดดชัดเจนเนาะสิบโมงเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องครับ สิบเอ็ดโมงเริ่มครึ้มมาอีกแล้ว เอาง่ายๆไปตั้งแต่เบิ่งมานี่ศุกร์เนาะวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย ชัดเจนเลยว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเฉพาะช่วงบ่ายพี่น้องจังตอนนี้เป็นคืนวันที่ยี่สิบแปดเนาะ เป็นเช้าวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็น ช่วงกลางคืนในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบแปด อ่าก็คือวันศุกร์พี่น้องครับส่วนยี่สิบเก้าวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ที่สามสิบ นะครับ ก็ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สามสิบครับที่ผมเบิ่งอยู่นี่ก็คือมาฮอดห้าโมงแล้วช่วงห้าโมงไปเริ่มครึ้มพี่น้องครับเริ่มครึ้มชัดเจนเลยครับ เที่ยง บ่ายโมง มีฝนเต็มพื้นที่ในช่วงภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะพี่น้องครับส่วนภาคใต้ส่งสีบ่มีปานใดครับลักษณะของการเคลื่อนที่ของเมฆนะครับเป็นแบบนี้เลยพี่น้องครับไปคอนกันอยู่ทางเก่าอีกแล้วพี่น้องเชียงรายเอ้ยบ่แม่นเวียงจันทน์พี่น้องท่าแขกปากสั้นไหลลงมาทางปากเซ่นะครับทางอุบลราชธานีนะครับเห็นบ่พี่น้องทางพี่น้องเพื่อนบ้านไทยลาวเอ้ยไทย พี่น้องเพื่อนบ้านลาวเนี่ย ทางไทยลาวนี่ชัดเจนเลยว่าฝนตกดีแท้นะครับแล้วก็อยู่ทางตราดทางขลุงด้วยพี่น้องเด้อตรงนี้ก็ตกดีพี่น้องครับนี่ชัดเจนทุกมือเลยแถวใต้จันทบุรีลงมานี่ครับ มองนี้เหมือนจะ ฝนที่เขาอยู่ตลอดนะครับเท่าที่ผมสังเกตจากการเฮ็ดคลิปเนาะนะครับส่วนภาคใต้นี่ ช่วงเขามีฝนภาคใต้เงียบเด้อพี่น้องเงียบๆจักหน่อยนะครับบ่ค่อยมีเท่าที่ควรนะครับ ภาคเหนือกับภาคอีสานใกล้เคียงกันแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ภาคอีสานช่วงนี้สิไปหนักอยู่แถวริมน้ำโขงเป็นส่วนใหญ่นะครับช่วงหลังช่วงบ่ายมานี่ มีโอกาสเกิดฝนทั่วทุกพื้นที่นะครับมากหน่อยกะ กะขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นพี่น้องครับพี่น้องก็สามารถให้แอดมินโฟกัสได้ครับก็แค่บอกพื้นที่ของพี่น้องมาครับ อ่ายกตัวอย่างว่าอุดรนะสิเนาะพี่น้องอุดรนะสิ อุดรธานีจังซี่ ผมก็สามารถโฟกัสได้ว่ามีโอกาสเกิดฝนแบบใดแบบใดพี่น้องเนาะนะครับเพราะก็เบิ่งตาม เนี่ยครับอุดรจังซี่หรือหนองคายจังซี่พี่น้องเนาะมาเบิ่งหนองคายก็ได้หนองคาย ครับมีโอกาสเกิดฝนบางสิเขาก็สามารถ เข้าไปในพื้นที่ของหนองคายได้พี่น้องครับ นี่ครับที่แมปๆอยู่นี่คือหนองคายเด้อ นะครับมีโอกาสเกิดฝนบ่ตรงแดงๆนี่อาจจะเป็นโซนอื่นก็ได้พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องนี้ก่อนนะครับ นี่ครับถ้าว่าเบิ่งว่าโซนนี้เป็นเป็นโซนใดเนาะจังซี่เราก็สามารถที่จะปักหมุด มาเบิ่งได้คือกันครับ ตรงนี้ครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนครับน้อง อ่า อ่าวานอนนิวาส มันอยู่อำเภอใดล่ะพี่น้องครับอำเภอวานอนนิวาสเนาะแถวๆเลยทางนี้ขึ้นมานี่พี่น้องครับ นะครับ ถ้าถ้า ทาง เอฟ ซี นี่สามารถแจ้งแอดมินได้ครับแต่ว่าขอเป็นคอมเมนต์แรกเท่านั้นเด้อนะครับที่จะ ให้พยากรณ์เบิ่งนะครับ ได้ช่วงจังหวัดใดก็ได้พี่น้อง นะครับยังอุบลอุบลเนาะอุบลฝนตกดีเลยพี่น้องขออนุญาตเบิ่งนิดนึงนะครับ อุบลราชธานี อ้าวคือบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง อุบลไหมอุบล เอ้าแอดมินพิมพ์ผิดบ่ จังหวัดอุบลเฮ้ยต้องเขียนเต็ม อุบล อุบลราชธา อุบลราชธานี แม่นบ่พี่น้อง เออเออขึ้นขึ้นขึ้นต้องใส่คำว่าจังหวัดเด้อพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่นี่มาแล้วครับ เออมันคือมา มันคือมาติดอยู่ค่อนๆที่จะไป อ๋อแสดงว่าตัว ตัวใจกลางเมืองเขาอยู่นี่ว่าพี่น้อง แต่ว่าในแผนที่มันคือปักอยู่นี่อ๋อน่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับ อันนี้ก็สามารถบอกได้ได้พี่น้อง สามารถแจ้งแอดมินได้สามารถเบิ่งเบิ่งเป็นช็อตๆได้ไอ้เบิ่งเป็น เรียลไทม์ได้ครับที่เขาพยากรณ์ไว้นะครับก็คือถ้าเราเฉพาะจุดมันก็จะชัดเจนมากขึ้นเนาะจังตรงนี้แอดมินก็ขออนุญาต เบิ่งของเจ้าของก่อนนะครับในในช่วงขอนแก่นนะครับ ถ้าเป็นขอนแก่นเดี๋ยวแอดมิน ขออนุญาตเบิ่งพื้นที่ของเจ้าของนิดนึงนะ นะครับ ขอนแก่นขออนุญาตปักหมุดเลยพี่น้อง ปักหมุดแล้วก็ย้อนกลับมานะครับ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับมาเบิ่งนะครับ นะครับของแอดมินสังเกตง่ายๆเลยเห็นว่าศุกร์มาอะไรบ่มีหยังเลยพี่น้องครับโล่งโปร่งสบาย ฝนฟ้าบ่มากกายกายไกลเลยพี่น้องจนฮอด วันศุกร์สิบโมง เงียบกิ๊บพี่น้องอ่ะจังใดเดี๋ยว แอดมินขอเบิ่งย้อนหลังในในคลิปแล้วกันเนาะนะครับ นี่นี่พี่น้องเห็นบ่เหมือนจะเกิดฝนในช่วงวันศุกร์เวลาห้าโมงแต่ว่ากลับเปยออกไปนะครับนี่คือลักษณะการเบิ่ง นะครับเบิ่งแบบเรียลไทม์นะครับไปแต่ละมื้อส่วนว่าเห็นบ่ไปทางอื่นมาเลยพี่น้องขอนแก่นแอดมินบ่เกิดครับ แต่ทางพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงเบิ่งเอาเด้อแดงขนาดนั้นแสดงว่าพี่น้องจัดเต็มเลยเด่นเห็นว่า นะครับเหมือนที่ผมเบิ่งไว้เนาะอ่ะซ้ำนี่แหละพี่น้องเอาง่ายว่าโอกาสเกิดฝนของแอดมินน้อยมากนะครับ ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าจะมีก็เป็น วัน นี่เห็นว่าหายไปแล้วพี่น้องบ่มีเลยนะครับใส่คำว่าบ่มีเลยแล้วกันเนาะ ก็ที่มีแน่กับวันเสาร์ในช่วงทุ่มหนึ่งนะครับอาจจะมีอาจจะมีเพราะอย่างพี่น้องมันมันมันอ้อมขาอ้อมแอวแล้วก็หายไปไหมครับสังเกตว่าครับ เนี่ย แล้วก็เปยออกไปเลยนะครับซึ่งแบบนี้มันอาจที่บ่ฮอดขอนแก่นได้ซ้ำครับมันหนีขึ้นไปทางอุดรแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ แอดมินเองก็สิส่งดึกๆจักหน่อยครับการเว้ากันจากอาชีพ หลงสนไปบ้างต้องขออภัยอย่างสูงครับพี่น้องครับแล้วก็คลิปกะที่วนไปวนมานิดนึงเพราะแอดมินกะเนื่องจากว่าจากเบิ่งในในในของแอดมินเองในช่วงท้ายได้พี่น้องครับต้องขออภัยท่านอื่นๆนะครับ ลองไปเบิ่งคลิปย้อนเด้อพี่น้องครับสามารถเบิ่งได้ว่าเมฆผ่านในตัวจังหวัดตัวอำเภอของพี่น้องตอนใดกะช่วงนั้นแหละครับมีโอกาสเกิดฝนสีที่จะมีมีฝนได้ก็คือสีแดงนี่ครับสีแดงมีแน่นอนพี่น้องสังเกตจังซี่ก็ได้นี่ฝนที่อยู่นี่ครับสามสิบ ยี่สิบ สิบเนี่ยอันนี้ก็คือ ยิ่งเข้มยิ่งมีโอกาสเกิดฝนสูงพี่น้องว่าที่เป็นสีออกสีแสดเนาะสีแสดสีแสดแล้วก็อ่อนลงมาเป็นสีแดงนะครับสีส้มสีเหลืองสีเขียวแล้วก็มาหาสีฟ้านะครับจนถึงสีน้ำเงินเข้มก็คือประมาณครึมๆเนาะพี่น้องครับหรืออาจจะตกน้อยมากนะครับตกเยอะก็อยู่ที่สีแสดๆนะครับแบบนี้ตกเยอะนะครับในโซนของเหนือทาแขกขึ้นไปนี่พี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าตกเยอะครับ เอาโอเคครับสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวพอกันใหม่ใน คลิปต่อไปครับพี่น้อง ปลอดภัยทุกการเดินทางครับนะสวัสดีครับ